โอ้ย โอ้ย แป๊กช่วยด้วย
หนีอยู่
เฮ้ยปาร์ตี้อีกปาร์ตี้หนึ่งมาแจมแล้วอะ
โอ้โดนเจ
โอ้โห แตก โอ้ยแล้วตายเกลี้ยงเลยเหรอแป๊ก
หนีหนี
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห
แผนพลาด
เกมเร็วอีสปอร์ตนี่ว่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้มาลองเกมใหม่นะครับจริงๆไม่ใช่เกมใหม่สิเกมเปิดมาสักพักแล้วแต่ว่าเจเพิ่งได้มาลองเล่นนะครับก็ตัวเกมชื่อ Royal Crown ครับผมอันนี้มันจะเป็นแนวเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นแนวแบบแนวสไตล์เกมโดดร่มไงครับพวกแบบ Free Fire PUBG อะไรพวกนี้แต่ว่าจะไม่ใช่โดดร่มมายิงกันนะครับจะเป็นโดดร่มมาแล้วเหมือนแบบว่าเป็น RPG เงี้ยโดดร่มมาเสร็จใช่ไหมครับเราหาพวกแบบดาบอาวุธพวกอะไรพวกนี้แล้วก็มีแบบการ craft ของ craft ยา craft rune แล้วก็สู้กันในฉากเงี้ยครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นดูนะครับโอเคก็น่าจะพร้อมแล้วก็เดี๋ยว <laughs> วันนี้ก็อย่างที่บอกนะของเจเพิ่งหัดเล่นนะก็เวล3ตามที่เห็นครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาเล่นพร้อมกับเพื่อน2คนด้วยอันนี้คือมันแบบจะจัดเป็นทีมได้นะครับเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นทีมละ3คนครับแล้วเวลาเล่นแบบเป็นทีมเนี่ยมันจะสนุกขึ้นเยอะเลยครับแบบฮาดีอะไรเงี้ยแต่ว่าของเจกับเพื่อนก็หัดเล่น3คนเลยนะเวลใกล้ๆกันหมดเลยเดี๋ยวไปแตก3คนเลยมั้งโอ้โหแตก ก็เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แล้วจะบอกว่าเนี้ยถ้าเกิดสมมติใครสนใจจะเล่นนะมันเล่นแบบ cross platform ได้ด้วยนะอย่างนี้เจเล่นในคอมใช่ไหมครับแต่ว่า ถ้าเกิดสมมติใครจะเล่นผ่านมือถือเนี่ยเล่นได้เหมือนกันแล้วก็เล่นกับคนที่เล่นในคอมได้ด้วยอันนี้มันก็จะมีแต่ละตัวให้เลือกนะเจเลือกตัวนักดาบเพราะว่านี้แบบ basic สุดเลย <laughs> ยังเล่นตัวอื่นไม่เป็นเดี๋ยวลองตัวนี้ก่อน
ขอดิ
เฮ้ยนี่เพื่อนเจเขาเล่นตัวแบบตัวไม่ฟรีด้วยเอาเรื่อง อันนี้ skill เจก็จะเป็นแบบเนี้ยนะแบบเป็นตีฟันไปข้างหน้าปาโล่ใส่พุ่งไปใส่อะไรเงี้ย เป็นแบบตัวค่อนข้างกึ่งแทงกึ่งทำ damage นิดนึงอ่ะ โอเคเราเลือกแล้วกด ready อันนี้เจชอบภาพตอนก่อนโดดร่มมากเลยนะครับมันดูบอกว่าสวยงาม
เลือกเลย
ไม่
มากเลย
ส่วน
แยกกันเหรอ
อะเหมือนแบบแฟนตาซีแท้ๆเลย
แบบอะ
ลงพร้อมกันเจ
ส่วนแบบของเนี่ย
โดดไปยังอ่ะ
โดดแล้วโดดแล้วต้องไปตรงไหนอ่ะ
จัดไปดิ
เอาครับ
เฮ้ยแล้ว
แย่แล้ว
อันไหนคือเพื่อนเราอะ
มาร์ค
อ๋อสีเขียวคือเพื่อนเราใช่ไหม เนี่ยเจพุ่งไปหาแป๊กอยู่ไปแป๊กเราด้วย
ใช่
เดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้
37เมตร
ตรงนี้
ไหนเฮ้ยเลยแล้ว
มาตรงนี้ก็ได้
นี่ปะนี่คือใกล้กันแล้วนี่มันกดลงเลยได้ปะอ๋อไม่ได้ต้องรอถึงระยะ
มีคนนะ
เอ้ย
ตีมันก่อนเลยตีมันก่อนเลย
มีคน มีคน
อันนี้เดี๋ยวเจอาจจะอ่านแชทช้านิดนึงนะเกมต้องใช้สมาธิ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยตัวเนี้ยตัวแดงเนี่ย มีเด็กหลง
เอาวะล่วงไปคนหนึ่งละเอ้ยทำไมเขาคานนะ ต้องตีซ้ำปะ
ต้องตีซ้ำ
เอาเราตีซ้ำดิ เอาแล้วทีมเขาไม่มาช่วยเขาเหรอลุมดีโหเฮ้ยอีกตัวนึง ลุมเอ้ย up skill ลืม up skill เอาตัวไหนตีตัวเดียวกันดิ เฮ้ยคนไทยด้วยเนี่ยดูชื่อ เฮ้ยสวยว่ะ เอาเราแป๊กไปไหนแป๊กไปฟาร์มไม่เป็นไรเราฆ่ากันก่อนเบน
เก็บข้าวไปทำหม้อเลยนะ
เก็บข้าวไปทำหม้อได้พี่ทำไมมันไม่ตรงกับหลักการทางวิทยาศาสตร์เลย หม้อไม่ได้สร้างจากเหล็กเหรอ
เจอ ในเมืองเจอ
ไอ้ไหนแป๊กไปช่วยแป๊กป่ะหรือเก็บข้าวเก็บข้าวแล้วกันปล่อยแป๊กมาหน่อย
ไปช่วยเพื่อน
เอาไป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 เอ้ยรูปปั้นนี่ใช้ทำอะไรอ๋อฮิลได้เหรอ
ไว้ชุบเอาไว้ชุบ
ชุบเพื่อน
อ๋อ ยังมี skill ครบละ เจโบนี่อยู่ อ๋อแต่เราตัวตีใกล้นะตีใกล้แล้วแบบว่า ได้เปรียบเฮ้ยแต่เขาก็ตีเฮ้ยจะตาย แป๊บนึงรอ skill ก่อน
ถอยมาถอยมา
เฮ้ยโอ้โหตายอ่ะช่วยด้วย แล้วเจต้องทำไงต้องคานไปบ่อเหรอ
เดี๋ยว ไปก่อน
เพื่อนมาชุบเราอ่ะตอนเราคาน
ใช้พื้นที่เท่าไหร่ครับใช้นิดเดียวเองครับแบบไม่ถึงกิกเลยอะน้อยมากเพราะมันเล่นในมือถือได้ด้วยไง
สวยครับ
ข้าวมันก็กินสดๆได้เลยนี่แต่ว่าไม่เพิ่มดีใช่ไหม
เคกดเคดิกดเคครับของก่อน
กดเคครับของนี่เหรอพี่
นี่นี่นี่มา
พายแป้งสาลี
กินมากินมากินกด F อ่ะกด F ตรงนี้
เฮ้ยมีแบบทำหม้ออย่างนี้ด้วยเจ๋งว่ะ
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
ต้องแต่ว่าตัวในเกมนี้นี่มันไอ้นี่ได้นะครับไม่ต้องเติมนะมันแบบว่าใช้นี่ได้แบบว่าใช้ทำ
ตีแรกตีแรก
quest ประจำวันเก็บเงินใช้เงินซื้อได้ เหมือนเจจำได้ว่าเราต้องไปตรงที่มีคิตตันเยอะๆป่ะนี่ไงคิตตัน
คริสตัลครับรูน
แต่เจไม่ได้เข้าบ้านเลยพี่ลืมโอ้ตะกี้ลงมาถึงก็บวกเลยลืมไม่ได้เข้าบ้านเลยเจไปเข้าบ้านแป๊บหนึ่งได้ป่ะ
ไม่ต้องเก็บตรงนั้นไปเลยเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มมอนเอาของ
เอาเหรอ ได้พี่ อันนี้ก็คือเจเก็บของไปเห็นเขาบอกว่าตรงแถวๆ
แค่เจกดเคครับเลย
โซนเนี้ยมันจะแบบว่ามีของดี
รอเดี๋ยววง
ครับการ์ดเลยแล้วนะ
ไงพวกแบบเพชรเนี้ยใช้ทำรูนได้อะไรเงี้ยเจก็เลยแบบมาครับ
เอ๊ะแร่ตรงนี้มีแร่ตรงนี้มีเอาแร่กัน
ไปรวมกันเราอยู่ แยกกันก็ตายสาม <laughs> แป๊กไม่เติมเลือดก่อนเนาะ
ขี่ม้าดิ
ขี่ม้ากดแซดลืมเลย เฮ้ยมันเหลือแค่13คนแล้วไอ้33คนนี่หว่า
ก่อนนักซุ่มยิง ขวานผ่า
วิขวานม่วง
ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็เดินเข้าวง
ข้ามสะพาน เดินเนี่ยข้ามสะพาน เดิน
อยู่วงด้วยนะ
แล้วเราก็ไม่ได้นี่นะเราก็ไม่ได้ขี่สกีเขาไปถึงไหนละ
ออก
อุ้ยโอ้โหของม่วงเพียบ
เอา
จริงต้องฟาร์มมอนให้ได้ประมาณเวล9
เฮ้ยเจมีแบบพวกกับดักอะไรในตัวด้วยระเบิดเงี้ย
กดใช้ได้นะกด ไอแล้วไว้ shortcut อะ
The red zone will be generated soon.
อ๋อนี่มันเป็นยันวิ่งเร็วดันใช้ไปละ
ก็ดีนะที่วิ่งเร็ว
กด Ctrl Q W E R อัพ skill ทางลัดอ่ะอ๋อเหรอครับอ๋อขอบคุณมากเลยครับเจนั่งคลิก เออเจ๋งเลย
ๆไปเป้าของเสบียง
The magnetic field will be activated soon.
ได้หมดพาไปเลย
อย่าให้ตัวแท้งนำดิ
จับคู่นานไหมครับพี่เจเล่นยากไหมไม่นานครับผมประมาณไม่ถึงนาทีเลยครับแป๊บเดียว
น่าจะมีเยอะนะ
แต่ต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะเลือก
เก็บข้าวแทนอ่ะ
Southeast Asia เงี้ย ping มันจะน้อยนะครับ
จะโดดลงทำนา
The magnetic field is now active.
ทำนาก่อน แล้วกัน
มีคนเก็บ
เฮ้ยมันมีเลข21กับเลข9นี่คืออะไร9ตี้21คนเงี้ยหรอคือบางตี้มันไม่ครบ3เงี้ยหรอตายก่อน
ใช่
ใช่เพื่อนตาย
The red zone will be generated soon.
วงมันเริ่มแคบแล้วอะเรายังไม่เวล9เลยออก9แล้ว เฮ้ยแป๊ก ไปช่วยป้าเบน
กำลังไป กำลังวิ่งไป
สองตี้ไล่ฆ่ากันอยู่
เฮ้ยเราแจมดิรออะไร
เอาเหรอ เออไหนไปฆ่าดิ
เจมป่ะ
แจมไหนอะ
นี่ขึ้นไปข้างบน
กำลังวิ่งไปนะ
แต่มันวงมันบีบเข้ามานะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีคน
เนี่ยขึ้น minimap แล้ว
เอ้ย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 นั่นไงนั่นไงมาแล้ว เฮ้ยเอาตีไหนเลือกก่อน
เอาทั้งตี้อ่ะได้หมด
โอ้โหโห แป๊บนึง
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันเวลนิดเดียวเอ้ยมันเลื่อนนิดเดียวแต่มันตีมันไม่ตายสิ
The red zone will be generated soon.
สวยเหลือตัว เดียว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยแตก
โอ้ย
เหลือตัวเดียว
<coughs>
เฮ้ยปาร์ตี้อีกปาร์ตี้หนึ่งมาแจมแล้วอ่ะ
โด
โอ้โห
นเจ
แตก โอ้ยแล้วเราตายเกลี้ยงเลยเหรอ
ใช่
จบแล้ว
โดน
ฟาร์มตั้งนานเจอรอบเดียวตบล่วง
โดดเมื่อไรบอกเลยนะ
ชอบฉากตอน โดดร่มอะ
มาก่อนมาก่อนจะโดดมาก่อนเอาตรงไหนดี
แล้วแต่เลยแล้วแต่
แบ็คนำดิเจก็ไม่รู้เหมือนกันโดดตรงไหนดิเอาตรงแบบ ไม่รู้อะเอาตรงที่เขาไปเกิดเยอะๆไหมลงมาถึงบวกเลย เอ้ยนี่โดดยังไงเจไม่ได้โดดเลย
ยัง
ยัง
โดดแล้วบอกโดดแล้วบอก
กด M อ่ะดูแมป แล้วมันจะมา
อ๋อ
คือเห็นแมปไงแต่ไม่รู้เราจะลงตอนไหนเนี่ยเขาลงเพียบแล้วลงตามอะ
ได้
เพื่อนแท็กไว้ที่มหาวิหารเฟย่าไง
นี่ไง
ไหนอะ
โดดเลย
โดดละ
เอาตรงไหนอะ เจโดดไปตามเบนแล้ว
โดดแล้วโดดแล้ว
ตามมา
รอด้วย
เอ้ยมีคนโดดหลายคนเลยเราลุมไหม
นี่แหละ ไม่ก็ เจบอกอยากบวกไง
ไหนอะ เออเอาดิไหนไหนคนอะ
เนี่ยอยู่ในเมืองเต็มเลย
มาไม่เห็นสักคนเลยเห็นแต่สีเขียว
เราวิ่งเข้าบ้าน
The match is starting.
บวกบวกบวก
Attain victory and claim the royal
เดี๋ยวของแป๊บนึง
นี่ไงเข้าบ้านมาเจอเลย
crown.
เอ้า
เฮ้ยแป๊บนึงเจกับแป๊กเปิดของเอ้ยเจกับเบนเปิดของอยู่
เดี๋ยว หนีดีก่อนหนีแล้วหนีได้หนีได้
กำลังวิ่งมากำลังวิ่งไป
First blood.
กด M ไง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอคน
นี่เจอดักดิ
ลุมมันลุมมันตัวเดียวด้วย ลุมมันเฮ้ยมันสองแล้วแป๊บนึง
ไปดิ จะตายแล้ว
เลือดน้อย
อีกทีเดียวสวยล่วงหนึ่งโอ้ยโอ้ยหลบก่อน
ล้มหนึ่ง
skill เยอะ
เราคน
เจไปตีมันซ้ำก่อนแล้วไหมหรือว่าปล่อยไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันจะช่วยโอ้ยตาย จบแล้ว
เดี๋ยวเจมชุบได้ไม่เป็นไร
เออหลบอยู่
The magnetic field will be
แต่ บวกให้ชนะก่อนใช่ไหม
แป๊บ
เอ้ยโดน
activated soon.
ต้องชุบต้องชุบต้องชุบแป๊บ
ชุบก่อนดึงไว้อยู่
อีก1วิ สวย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วดึงสวย
มันก็ชุบมาแล้วอะเราไม่ได้มียาเจไม่มียา
เลือดมันไม่เต็มเลือดมันไม่เต็มเลือดมันไม่เต็ม
ชิปเป่ง แย่แล้ว
เอาไงเอาไง
เอ้ยมีอีกตี้มา
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว ฉันอีกแล้วสินะ
เฮ้ยในเมืองก็มี
โอ้นี่เหรอที่เขาบอกว่าตรงเมืองทรัพยากรเยอะแต่ตีกันเอ้ยโอ้ยเบนลบ
ไม่มียา
ตามคำขออะไรไงเจอยากบวก
มันเยอะไปเฮ้ยตัวนั้นลุมได้นะไอ้ชายก้าวอะไรเนี่ยมันเข้ามาคนเดียวปะ
เฮ้ย คนเดียว
<coughs> มาคนเดียวโดนดิ
เราตายปะ
เฮ้ยฆ่าได้ฆ่าทิ้งได้นะ
เอ้ามีคนรัดก่อน
เฮ้ยมันแย่งเราอ่ะ เฮ้ยแป๊ก
มีคนรัด
ไม่มีเลือดช่วยแป๊ก
ดีนี่
โอ้ยเฮ้ย โอ้โห จบแล้วเหรอ นี่จบรอบเราแล้วเหรอ
จบแล้วดิรออะไรเตะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> จบแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ มา เอาตัวนี้นะ เป็นดูน่าจะเป็นนักดาบเหมือนกัน นักดาบหรือเปล่าไม่รู้อ่าน skill แป๊บนึง
นักดาบ
เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการแทงที่สร้างความเสียหายเพิ่ม
ไม่แทง 50 นะ
50% และเพิ่มระยะโจมตีก็คือเหมือนแบบแทงไกลใช่ไหมครับ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดติดเนี่ยมันจะมีเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วย skill นี้ก็น่าจะเป็นพุ่งตีเนาะพุ่งข้างหน้าเพื่อแทงศัตรูสร้างความเสียหายกายภาพตึ๊ด
status อ่าน skill แป๊บ เราโดดแบบเข้าป่าบ้างไหม
มีแบบ slow อะไรอย่างนี้
ตัวยังไม่ชินเนี่ย
อันนี้ก็เป็น skill พุ่งนะครับพุ่ง dash ไป
ฟาร์มกล่องก่อน
เออเราไปฟาร์มก่อนดีปะ
อันนี้ damage
เอาเมืองเล็กๆแล้วกัน
อันนี้ก็เป็น skill พุ่งก็คือเป็นแบบคล้ายๆกับตัวตะกี้แต่ว่า
อะไร
skill มันจะเป็นแบบตะกี้มันพุ่งโล่ใช่ไหมอันนี้มันจะแบบเป็นพุ่งเข้าไปโจมตีเยอะอยู่เหมือนกันแล้วแบบมี skill เสริมตีธรรมดา แล้วแต่รอบนี้เราเปลี่ยนแผนเป็นฟาร์มก่อนเนาะ
ใช่
ไม่ฟาร์มคนละบ้านสองบ้านแล้วก็ออกไป หาของเลยก็ได้
ได้
จัดไป
ลงแล้วเหรอ
ยัง
ยัง
ลงแล้วบอก
กด M อ่ะ J มันจะเห็น map รีมาร์กอยู่
ถึงเมืองอีกาผมโดดแล้วนะ โดดละผมโดดละ
โอเคจะตามพวกเบนกับแป๊กไป
เอ้ยมีคน
อ๋อคือจะบ้านนี้เหรอไหนไหนเจอคนบวกเลย
เอ้ยสีม่วงคนเดียวสีม่วงคนเดียว
เฮ้ยเอาดินี่ไงเฮ้ย2แล้ว3แล้ว <laughs> เดี๋ยว เอาไงลงตรงไหน
โดดลงบ้านโดดลงบ้าน
โอเค
บ้าน
ตรงนี้แหละ
เอาบ้านเขาเลยปะ เฮ้ย2โอ้ยเยอะ อยู่
The match is starting.
เปิดกล่องแป๊บ
Attain
เฮ้ยเจอคนเจอ
เฮ้ยเบน3 คน
Royal Crown.
ไหวเหรอ
ช่วยเขาด้วย
<coughs>
เปิดกล่องแป๊บครับ
โอ้ยโอ้ยงง skill แป๊บนึง
แต่ครับ
เฮ้ยกำลังไป
แป๊บนึงดิ งง skill อยู่ อ๋อนี่มันแทงข้างหน้า
เตะกำลังไป
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยนี่ลุมได้มัน2
เอออะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาน้อย
ยืนเป็นกำลังใจให้ครับ
อีกตัวนึงเอ้ยนี่มาเปิดกล่องเฉยเลยตีมันดิ
ยืนเป็นกำลังใจให้ครับ
สายฟาร์มโอ้เฮ้ยเจ็บว่ะโอ้เวท
เฮ้ย มัน
เฮ้ยเฮ้ยมีที่อื่นมา
ชิปเป่งแล้วมันมีอีกตีหนึ่งมา เฮ้ยมันเยอะแล้วทำไงเดีย เราตีโอ้ย
โอนรอ
The magnetic field will be
เห็นปะ
เห็นดีครับรออะไร
activated
จะโดนฆ่าแล้วครับ
โอ้ยโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย โอ้ย แบ็คช่วยด้วย
โอ้โห
ล่วงแล้ว เจแตกแล้ว นี่เราตามใหม่อีกแล้วเหรอ <laughs> เกมมันเร็วดีเนาะ เร็ว เร็วแบบเร็วมาก